ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มีเวลามานั่งไลฟ์มานั่งคุยนั่ง มีเวลาพักผ่อนนะครับ พูดง่ายๆก็มีเวลาพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับผม วันหยุด ก็เลยได้มานั่งคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ที่โคราชนะครับผม อยู่ที่โคราช จะไปส่งงานที่ยโสธรครับผม เมื่อคืนนี้ลงอยู่โคราชนะครับผม เย็นนี้ก็จะออกเดินทางไปยโสธรครับผม ก็เลยได้พักผ่อนมีเวลามานั่งอัดคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้าชมนะครับผม ที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ดอนใจรักชาแนลนะครับผม เข้าไป YouTube นะครับ ก็จะเห็นเลยครับ พิมพ์ว่าดอนใจรักชาแนลนะครับผม ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายครับ มาคุยกับ เอฟ ซี ที่เข้าดูนะครับผม ถ่ายคลิป ก็เคยเปิดตัวไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็มีเวลาได้อัดคลิปเหมือนกันนะครับ เหมือนกับวันนี้นะครับผม วันนี้ก็มีเวลามานั่งคุยกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ดอนใจรักชาแนลนะครับผม ดอนใจรักชาแนล ใครเข้าดูก็ขอบพระคุณมากเลยครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม มีคลิปดีๆ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเตือนนะครับผม ก็จะได้รู้จักจะได้เข้าชมนะครับผม ดอนใจรักชาแนลครับ ช่องยังไม่ใหญ่ครับ ช่องน้อยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่ ฟังและชมนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ ดอนใจรัก ชาแนล นะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย